บอลเดี่ยวเหนียวซับคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้อยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกเช่นเคยนะครับลิเวอร์พูลเจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับคู่สุดท้ายหยิบยกกันมาคุยก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นคู่หลักวันนี้วูล์ฟแฮมป์ตันเจอกับเชลซีครับเวลา สองทุ่มตรงเช่นเดียวกับบอร์นมัธเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็มีบุนเดสลีกาอยู่หนึ่งตัวครับโวล์ฟบวร์กเจอกับบาเยิร์นครับทางด้านลาลีกาครับเรอัล มาดริดเจอกับบายาโดลิดแล้วก็นาโปลีเจอกับโบโลญญาในศึกกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีก็ฝากเพื่อนๆนะครับรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเราด้วยนะครับทั้งหมดภายในคลิปนะฮะอาจจะเป็นเรื่องที่ยาวกันนิดนึงครับสำหรับคู่หลักของเราส่วนคู่รองเราจะพูดกันเบาๆนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปยาวๆก็ฟังกันจนจบนะครับส่วนเพื่อนๆที่ไม่มีเวลานะครับหรือใจร้อนเลื่อนไปท้ายคลิปได้เลยนะครับเรามีสรุปให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็ทีมที่น่าลงทุนเมื่อวานครับก็ทำผลงานได้ดีพอสมควรครับแอสตันวิลล่านะฮะแพ้ สองศูนย์ นะครับทั้งๆที่มีโอกาสหลายจังหวะเลยทีเดียวแต่ไม่สามารถจบสกอร์ได้ก็โดนลงโทษไปซะนะครับส่วนอินเตอร์มิลานฮะก็ไม่สามารถก้าวผ่านในเรื่องของราคาได้นั่นเองปีนี้อาจจะดูแลดูเบาๆนะฮะหืดจับไปเหมือนกันนะ สองศูนย์ นะครับก็เจ้าราคาไป นะครับใครที่เล่นราคาลูกครึ่งครบสองก็กินไปเหมือนกันนะครับส่วนตัวอื่นอย่างซิตี้ไบรตันนะครับฟาดเรียบนะดอร์ทมุนด์บาร์เซโลนานะครับผมทำผลงานได้ดีนะอืมสำหรับช่องของเรานะครับดังนั้นเมื่อวานสเต็ปเราก็แตกเลยทีเดียวครับบาร์เซโลนานะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์รวมถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยามานกับเลวันดอฟสกี้หนึ่งคนละหนึ่งตุงนะครับ ดังนั้นวันนี้หวังว่าผลงานจะดีเหมือนเมื่อวานนะเสาร์อาทิตย์เราต้องเก็บให้เรียบครับไปลุ้นรับชมรับฟังกันครับสำหรับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ในค่ำคืนวันอาทิตย์แบบนี้ไปครับ ลิเวอร์พูลครับเปิดทางด้านของแอนฟิลด์นะฮะรับ ต้อนรับการมาเยือนของเดอะบีนะครับหรือเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองแล้วลิเวอร์พูลตอนนี้อยู่อันดับที่หกครับแข่งไปหนึ่งเกมชนะไป สองศูนย์ นะครับจากเกมแรกชนะน้องใหม่อิปสวิตทาวน์ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะอ่าผมจำไม่ผิด สองหนึ่ง นะครับอ่าชนะอะไรวะนะครับเดี๋ยวก็ไปดูนิดนึงฮะขอโทษนะฮะชนะคริสตัลพาเลซมาได้ สองหนึ่ง ก็ถือว่า ทำได้ดีเกินคาดนะสำหรับนัดที่ผ่านมาของเบรนท์ฟอร์ดเหมือนกันนะครับทั้งคู่เจอกันเนี่ยทั้งหมดหกเกมหลังเป็นลิเวอร์พูลชนะไปถึงสี่เกมนะครับในซีซั่นที่แล้วลิเวอร์พูลเก็บเรียบครับทั้งในบ้านนอกบ้าน สามศูนย์ กับ สี่หนึ่ง สกอร์รวม เจ็ด ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเบรนท์ฟอร์ดทำได้ดีในนัดเล่นในบ้านชนะลิเวอร์พูล สามหนึ่ง แค่นั้นเองครับย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นู่นเลยนะครับ แล้วก็ฟอร์มของลิเวอร์พูลครับเพิ่งเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดเพิ่งเอาชนะอิปสวิชมาได้สองประตูต่อศูนย์ นะครับในนัดนั้นเนี่ยครึ่งแรกไม่เกิดประตูเลยนะครับแถมจะโดนซะด้วยซ้ำแต่ก็ครึ่งหลังมาบทขยี้นะครับเหมือนอิปสวิชทาวน์จะหมดด้วยลิเวอร์พูลในยุคของสล็อตต้องบอกว่ามีระบบพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในเรื่องของ line up นะครับแต่ภาพรวมแล้วลิเวอร์พูลโมเมนตัมของทีมยังคงชัดเจนนะครับแล้วก็ไปผมมองว่ายังคงไปในทิศทางที่ดีพอสมควรนะครับทั้งเกม pre-season นะแล้วก็เกมล่าสุดที่เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันเนี่ย ผมว่ามันมันค่อนข้างที่จะมีทรงดูดีกันเลยทีเดียวต่างจากคล็อปอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับถึงแม้กระชับมิตรมาเนี่ย pre-season จะไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่แต่ในนัดล่าสุดโชว์ผลงานได้ดีกดพาเลทไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับได้จากเอมบูโมแล้วก็โยฮันวิซ่านะฮะก็ถือว่าทำได้ นัดที่ผ่านมาเบรนท์ฟอร์ดทำได้ดีนะผมคิดว่านะฮะทำได้ดีเกินมาตรฐานด้วยนะครับเป็นปกติเลยนะครับวันนี้ลูกต่อค่อนข้างเยอะครับลูกครึ่งครบสองฮะเล่นในบ้านลิเวอร์พูลนะก็ต้องต่อแบบดุดันกันนิดนึงนะครับแต่ก็แอบเป็นห่วงเหมือนกันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้เป็นเกมรุกที่ดุดันขนาดนั้นเหมือนในยุคของเจอร์เก้นคล็อปนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้มุทะลุเหมือนกันนะถ้ามีโอกาสก็รอจะเข้าทำประตูฮะดังนั้นประตูของลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่าเกมนี้น่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่ต้องลุ้นว่าจะดันในเรื่องของราคาหรือเปล่านะครับเก็บไว้ก่อนครับกับราคาสองลูกนะครับว่าน่าไปไหมนะครับเพดานกำแพงสูงต่ำสามลูกครึ่งครบสี่อ่ะนะฮะแต่ว่าไหลลงมานิดนึงฮะดังนั้นค่อนข้างที่จะมีประตูนะฮะเรทเปิดราคาแบบนี้เนี่ยมีประตูกันอย่างแน่นอนนะครับตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงฮะทางด้านของลิเวอร์พูลครับอาจจะเป็นชุดเดิมจากนัดที่แล้วเลยนะครับเวอร์จิลฟันไดยืนคู่กับโกนาเด้นะครับโกนาเด้เนี่ยก่อนหน้านี้เป็นอ่าทางด้านนัดที่แล้วต้องเปลี่ยนตัวลงนะครับก็ถือว่า น่าจะมีการสลับสับเปลี่ยนได้อย่างดีเลยนะครับกราเฟนแบกกับแม็กลิเทอร์ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับจากนัดที่ผ่านมานะครับเอนโดนี่ก็ต้องบอกว่าน่าจะเหนื่อยเหมือนกันสำหรับพื้นที่ว่างในฤดูกาลนี้นะฮะ แล้วก็เกมริมเส้นเป็นดีอาร์สกับซาร่าก็ยังคงความอันตรายครับโซโบโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกันกับมิดฟิลด์ตัวนี้นะครับตัวรุกนะส่วนโจต้านะครับก็ต้องอย่างว่าแหละครับเขาก็ยังคงมีประสิทธิภาพเหลือล้นในแง่ของการเบิกสกอร์นะครับก็ลิเวอร์พูลไม่น่ามีปัญหาเรื่องนักเตะแล้วก็ปีนี้เนี่ยลิเวอร์พูลไม่มีปัญหาเรื่องนักเตะในการสตาร์ทซีซั่นเป็นการสตาร์ทซีซั่นที่ดีที่สุดในรอบสิบปีเหมือนกัน สำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลแล้วก็แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ของอาร์เธอร์สล็อตเนี่ย นะครับก็ยังคงรัดกุมในแผงหลังพอสมควรนะเวอร์จิลฟันไดนะครับก็ยังคงแน่นิ่งเลยนะครับรวมถึงแอนดรูโรเบอร์สันนะครับออกมาให้ข่าวว่าเขาฝืนเล่นทั้งที่เจ็บนะในฤดูกาลที่แล้วแต่ในฤดูกาลนี้เห็นเขาวิ่งแบบนี้เขาบอกว่าเขาพร้อมมากนะครับอาโนก็โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นเหมือนกันนะครับไม่ต้องไปพะวงเล่นเติมขึ้นมาเป็น back inward นะฮะก็นัดในฤดูกาลนี้เขาได้เล่นแบบว่าแผงหลังได้อย่าง นะครับเติมเกมริมเส้นได้ดีมากกว่าที่จะเข้าไปเล่นในตำแหน่งตรงกลางนะฮะ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับเกมรุกค่อนข้างที่จะชัดเจนครับเอ็มบูโมกับโยฮันวิซ่านะครับก็ยังคงโชว์ผลงานได้ดีมากๆในนัดที่แล้วครับโอ้โห เจ็ดจุดแปด ไม่ธรรมดานะครับส่วนเควินนะครับเควินเชก็ต้องรอลุ้นกันดูว่านะครับจะโชว์ผลงานได้เปรี้ยงป้างหรือเปล่านะครับเจนเซ่นจาเนลนะแผงหลังเนี่ยนะครับนัดล่าสุดนะฮะคอริน เอ้ยพินน็อกหรือเปล่าฮะ own goal เข้าไปเหมือนกัน นะก็ยังคงแลดูมีปัญหาจริงๆครับสำหรับในเกมรับของเบรนท์ฟอร์ดในปีที่แล้วเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่โดนกระทุ้งประตูค่อนข้างที่จะเยอะมาก นะครับแล้วก็ยังคงใช้ตัวเดิมเลย นะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันนะสำหรับในซีซั่นนี้นัดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางด้านของ อ่าแฟรงเกนเนี่ยนะครับเซฟอุตลุดเหมือนกัน โอ้โหนะครับถ้าไม่เซฟเนี่ยอาจจะ โมเมนตัมของทีมอาจจะเปลี่ยนไปเหมือนกันครับสำหรับเกมล่าสุดนะครับข้อมูลของนักเตะในนัดล่าสุดโมฮาโมซาร่ากดไปหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยเรตติ้งถึง เจ็ดจุดเก้าเจ็ด นะฮะส่วนมาร์คแฟรงเคนนะครับผู้รักษาประตูนะ เจ็ดจุดแปดสี่ เพื่อนๆนะครับก็เซฟอุตลุดดังนั้นยังคงส่อแววว่าแผงหลังของ ทีมเยือนนะครับของเดอร์บี้ยังคงแลดูมีปัญหาจริงๆนะครับส่วนเกมรุกก็ยังคงชัดเจนดีครับเอ็มบูโมนะครับรวมถึงทางด้านของโยฮันวิซ่ากดไปท่านละหนึ่งประตูนะครับเรตติ้งก็เรียงตามนี้เลยนะครับส่วนมากลิเวอร์พูลก็ยังคงแลดูข่มกว่าอย่างชัดเจนนะครับนาธานคอลลินนี่นะครับโผล่ขึ้นมานิดนึงในเกมรับนะครับต้องยอมรับว่าเกมรับของเบรนท์ฟอร์ดในนัดล่าสุดทำผลงานได้ดีด้วยนะครับก็ถือว่าเบรนท์ฟอร์ดนัดล่าสุดทำได้ดีแต่ว่านัดนี้มาเจออย่างลิเวอร์พูลมันก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะแล้วเราเป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วยนะครับลิเวอร์พูลกดไปแล้วสามประตูไปดูค่าต่างๆกันนิดนึงครับอ่ากดไปแล้วสองประตูนะครับเช่นเดียวกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับนี่ครับสองนะฮะการยิงประตูเนี่ยนะครับ shots per goal ในหนึ่งเกมนะครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่สองเลยนะสร้างสรรค์โอกาสถึงสิบแปดครั้งนะครับส่วนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็นัดล่าสุดก็ไม่ได้หวือหวานะเก้าครั้งเองนะครับครึ่งต่อครึ่งแต่บังเอิญมันดันคมฮะอืมแค่นั้นเองแล้วเจออย่างทางด้านของคริสตัลพาเลซที่ ปีนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะเหนื่อยเหมือนกันนะครับก็ต้องลุ้นดูครับค่า เอ็กซ์ จี นะครับ Expected Goal เนี่ยนะครับลิเวอร์พูลตอนนี้ สามจุดสี่ห้า ฮะเป็นสองประตูนะแล้วก็ทางด้านของเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งจุดหกหก เป็นสองประตูเช่นเดียวกันดังนั้นมันค่อนข้างที่จะการสร้างสรรค์โอกาสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่างกันเยอะพอสมควรฮะแล้วก็ย้อนไปดู line up จริงๆแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เธอร์สล็อตนะฮะ เป็นเล่นเป็นการเน้นนะครับเขาบอกว่าเป็นเป็นการเน้นครองบอลซะส่วนใหญ่นะฮะหลังจากนักเตะทุกคนเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์นะของลิเวอร์พูลนะว่าอาร์เธอร์สล็อตเนี่ยเน้นอ่าครองบอลนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสซัดเกมรุกอย่างแน่นอนแล้วก็ในแดนหน้าของลิเวอร์พูลก็ต้องอย่างที่เห็นกันนะครับยังคงความอันตรายอย่างชัดเจนนะครับโมฮาเหม็ดซาลาห์ถึงตัวนี้เนี่ยขาดไม่ได้จริงๆนะครับต้องยอมรับนะฮะส่วนวันนี้เบรนท์ฟอร์ดนะครับมาในระบบ สี่ สาม สาม ก็เกมรุกอ่ะมาในเกมรุกนะ อาจจะคิดว่าเกมรุกที่ดีที่สุดก็คือเกมรับที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับแต่ว่ามันยังคงมีปัญหาเรื่องแผงหลังดังนั้นสองเม็ดวันนี้ผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะยืนได้นะ นะครับน่าจะไม่มุทะลุเอาอะแต่ผมคิดว่าค่อยๆเล่นไปเนี่ยสองเม็ดอาจจะยืนพื้นสำหรับลิเวอร์พูลเหมือนกันครับไปลุ้นเม็ดสามดีกว่านะครับไปดูความเห็นของต่างชาติกันบ้างครับออฟตานาไลท์ครับอ่าให้ลิเวอร์พูลถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเบรนท์ฟอร์ดโงหัวไม่ขึ้นเลยเหอะว่างั้นนะครับขาดลอยฮะ ทางด้านของสปอร์ตโมให้ สามหนึ่ง นะครับสกอร์ที่คาดไว้นะครับวันนี้อยู่หน้าลิเวอร์พูลนะแต่ว่ายังคงมองว่าลิเวอร์พูลจะเสียประตูครับสำหรับเกมนี้อาจจะมองว่าโยฮันวิซ่ากับทางด้านของเอ็มบูโมยิงประตูได้ดีด้วยในนัดล่าสุดนะครับแฟนบอลของลิเวอร์พูลครับรัชเดอะคอปนะฮะบอกว่าลิเวอร์พูลจะชนะแค่สองประตูต่อหนึ่งอาจจะไม่ขาดเหมือนกันอ่ะนะครับมีโอกาสเป็นไปได้ฮะส่วนทางด้านของแอนฟิลด์อินเด็กครับสตีเฟนสมิธนะฮะบอกว่าสกอร์ที่คาดจบสามประตูต่อหนึ่ง เพื่อนๆคิดว่าไงนะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามานะสองหนึ่ง สามหนึ่งฮะความคิดเห็นตรงนี้นะครับจาก The Red Man ที วี เหมือนกันครับแฟนบอลของลิเวอร์พูลฮะจากเว็บไซต์วันฟุตบอลนะฮะสรุปมาได้ว่าลิเวอร์พูลชนะขาดลอยถึง สามศูนย์ นี่นะครับมีความเห็นกันหมดนะครับสื่อหลักของอังกฤษครับวันนี้น่าจับตามองฮะโจฮันคอนซ่านะครับอาจจะต้อง นั่นก็ต้องดูว่าเป็นยังไงเหมือนกัน นะครับ <laughs> ในสีเสื้อของลิเวอร์พูลนะให้ลิเวอร์พูล สองศูนย์ นะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมว่าเบรนท์ฟอร์ดนำเข้าตัวของลิเวอร์พูลอย่างทางด้านของคาวานโยแล้วก็สเตฟานเบอร์กนะครับ ก็ต้องไปลุ้นดูว่าวันนี้จะได้ลงหรือเปล่านะครับซื้อขาดเหมือนกันนะสปอร์ตเคด้าครับให้ สองหนึ่งนะยังคงมองว่าลิเวอร์พูลโดนยิงนะอืมนะครับก็แปลกๆเหมือนกันว่าต่างชาติยังคงมองว่าเกมรับของลิเวอร์พูลจะโดนถลุงถลุงอยู่หนึ่งประตูนะครับส่วนเดอะฮาร์ดแทคเกิลให้ สามหนึ่งฮะเช่นเดียวกันนะนะครับ ไนน์ตี้ Minute ให้ สองศูนย์ ครับก็หลากหลายความคิดเห็นครับ แล้วก็ฟุตบอลคลาสติกครับให้ สามหนึ่งฮะวันนี้ สามหนึ่ง ค่อนข้างเยอะนะนะครับแต่จบที่สกอร์สูงก็ได้นะนะครับส่วนทางด้านของ Daily Sport นะครับ บอกว่าวันนี้ลิเวอร์พูลจะชนะนี่นะครับด้วยแฮนดิแคป หนึ่งจุดห้า ลูกนะก็แฮนดิแคปต่ำได้น้อยนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของ เซเว่น เซเว่น สกอร์นะครับเอาอีกแล้วนะครับมันลีลานะครับบอกว่าวันนี้แต่มันแม่นนะนะครับเว็บไซต์เนี่ยมันแม่นนะนะฮะเอ่อความเห็นนะครับค่อนข้างที่จะแม่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับเว็บไซต์เนี่ยอ่ะนะครับอาจจะวุ่นวายกันนิดนึงนะครับให้ต่อที่ลูกครึ่งเหมือนกันนะครับดังนั้นสองเมตรอาจจะยืนพื้นนะสำหรับลิเวอร์พูลครับนะครับออสพีเดียครับเว็บไซต์สกอร์สื่อนะครับจากอังกฤษเช่นเดียวกันครับให้ลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ นะครับส่วนทางด้านของอ่าโฟเบตนะครับเว็บไซต์เดิมพันของต่างประเทศเลยนะฮะก็มองว่าเกมนี้เนี่ย last หกเกมหลังลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะวันนี้ สามหนึ่ง นะครับทุกภาคส่วนมองสกอร์ว่า สามหนึ่ง ลิเวอร์พูลอาจจะโดนยิงฮะดังนั้นสกอร์สูงมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันครับสำหรับคู่นี้นะลองฟันธงไปนะครับส่วนตัวผมมองว่าลิเวอร์พูลของผมยังคงแจ่มจันทร์นะครับชัดเจนแล้วก็ไม่ได้มุทะลุอะไรขนาดนั้นดังนั้นวันนี้โอกาสที่จะกระทุ้งประตูเนี่ยมีให้เห็นแน่ๆนะครับอาจจะไม่หวือหวาเหมือนยุคคล็อปครับแต่ว่าเน้นๆแล้วก็ ผมแอบไปดูจริงๆเนี่ยแผงหลังของลิเวอร์พูลปีนี้ค่อนข้างที่จะรัดกุมจริงๆนะครับก็ต้องไปลุ้นดูกับเอ็มบูโมกับหวังว่าเอ็มบูโมกับโยฮันวิซ่าจะโชว์ฟอร์มไม่ออกนะวันนี้ที่จะไม่โดนยิงนะครับแต่ผมคิดว่าสองเม็ดอะยืนพื้นสองลูกก็ต้องกล้าต่อแล้วครับไปที่ลิเวอร์พูลแล้วกันครับสำหรับคู่นี้ นะครับแล้วก็มาดูกันคู่รองฮะวูฟแฮมป์ตันเจอกับเชลซีฮะ วูฟแพ้นัดแรกมานะครับส่วนเชลซีก็แพ้มาเหมือนกันนะครับแพ้ซิตี้นั่นเองนะครับทั้งคู่เจอกันในซีซั่นที่แล้วเนี่ยวูฟแฮมป์ตันกดไป สี่สอง และ สองหนึ่ง นะครับฟาดเรียบเหมือนกันครับแต่ว่าภาพรวมแล้วก็ นะฮะสูสีคู่คี่กันแล้วก็เป็นทีมที่วูฟเมื่อเจอกับเชลซีเนี่ยวูฟทำเงินได้ดีด้วยนะครับสิบเกมหลังวูฟทำเงินไปถึงเจ็ดเกมนะครับ ฟอร์มของวูฟเพิ่งแพ้อาร์เซนอลมา สองศูนย์ นะครับในนัดแรกก็ถือว่าไม่น่าเกลียด นะครับสำหรับฟอร์มของวูฟนะแพ้อาร์เซนอล สองศูนย์ เนี่ยผมคิดว่ายังคงโชว์ผลงานได้ดีครับนะฮะส่วนเกม pre-season อาจจะลุ่มลุ่มดอนดอนกันบ้างนะครับกดไลป์ซิกมา สามศูนย์ กับชนะเวสต์แฮม สามหนึ่ง นอกนั้นแพ้พาเลตกับลาโยนะฮะเกม pre-season แต่ว่าปีนี้ก็ยังคงต้องลุ้นดูหนักเหมือนกันนะสำหรับวูฟนะครับก็เอาใจช่วยครับส่วนทางด้านของเชลซีครับนำเข้านักเตะมาซะเยอะฮะแต่ว่าอื้อหือนะฮะแพ้มา สองศูนย์ แล้วก็เพิ่งไปชนะเซอร์เวตมาสองผมเล่นเชลซีด้วยนะครับเป็นทีมที่ไม่ค่อยทำเงินอ่ะ มันจะได้กินเงินอยู่แล้วนะครับโอ้เสียอารมณ์นะครับต้องบอกตรงๆด้วยนะครับวันนี้บุกมาต่อครึ่งครบลูกครับค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับตัวผู้เล่นเยอะก็จริงอ่ะนะฮะก็ต้องเป็นโอ้โหนะครับอุตลุดนะฮะเลือกใครลงก็ได้นะครับถ้าเอาแจ็คสันลงเนี่ยมีปัญหาฮะลูกตอกส้นแบบหวือหวา นะครับเอนโซเฟอร์นันเดสเอ็นกุนกูเนี่ยครับโคพันเมอร์เนี่ยโชว์ผลงานได้ดีนะลาเวียไกเซโดนะแต่ว่ามันขาดแค่จังหวะจบสกอร์ฮะสำหรับเชลซีแล้ววันนี้มาเจอวูฟเนี่ยผมคิดว่าวูฟดับเครื่องชนแน่ในแดนกลางครับอย่างโกเมสก็เลมิน่าเนี่ย นะครับเนี่ยคุณย่าลาซันโกเมสนะครับฮีฮวงชานฮวงชีชาน นะครับก็ต้องลุ้นดูเหมือนกันผู้รักษาประตูนะครับทางด้านของโจเซซานะครับมาคิซ่ามาคิรานะครับซีเมนโด ต้องลุ้นดูนะฮะซึ่งในเกมรับของวูฟเนี่ยนะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยต่อครึ่งครบลูกเชลซียังคงหาสกอร์ยากครับ นะเอาจริงๆฮะมันมันเป็นทีมที่ตัวนักเตะดีจริงๆฮะแล้วก็เยอะด้วยแล้วก็หาสกอร์ยากนะครับตัวเล่นบาดเจ็บก็นี่ครับไม่น่าจะมีใครนะลาฮิมสเตอร์ลิงกับเบนชิเวลน่าจะย้ายทีมนะฮะต้องรอเช็คฟิตโคพานเมอร์อีกนิดนึงนะครับสองตัวนี้ไม่ไม่มีแม้กระทั่งภาพซ้อมนะครับดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยผมมองว่าเชลซีถึงจะมาเกมลุกจริงๆนะครับด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มามาเรสกาเนี่ยมันมันไม่ไหวฮะสำหรับเกมลุกก็ยังคงแลดูติดติดขัดขัดประจวบกับวูฟแฮมตันนะครับวันนี้เนี่ยน่าจะเล่นเกมรับแล้วก็เกมในแดนกลางของวูฟผมคิดว่าสู้ได้นะดังนั้นเกมในวันนี้ผมมองว่าโอกาสจบเสมอค่อนข้างมีฮะผมเลือกเชียร์วูฟแล้วกันนะครับเชลซีมันยิงไม่ได้นะครับฟันธงฮะ อีกคู่หนึ่งครับบอร์นมัธเจอกับนิวคาสเซิลครับบอร์นมัธเสมอมาในนัดแรกครับส่วนนิวคาสเซิลชนะมานะครับแบบหืดจับเหมือนกันโดนใบแดงไปหนึ่งตัวด้วยนะครับฟาเบียนชานะนะครับทั้งคู่ในซีซั่นที่แล้วเนี่ยนิวคาสเซิลเสมอมานะครับในนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับย้อนกลับมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ก่อนหน้านี้บอร์นมัธเล่นในบ้านกดไป สองศูนย์ นะครับสิบนัดหลังเสมอกันไปอยู่ห้าเกมฮะแล้วก็บอร์นมัธชนะแค่เกมเดียวแค่นั้นเองนะครับอาจจะแลดูว่านิวคาสเซิลอาจจะมีสถิติที่ดีกว่านิดนึงนะครับ บอร์นมัธเพิ่งเสนอเสมอนะครับอ่านอตติงแฮมฟอเรสต์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเหมือนกันครับปีนี้เสียโซเลนเก้ไปนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องในแดนหน้าเหมือนกันนะครับนัดล่าสุดใครยิงไปดูกันนิดนึงครับผมไม่ได้ติดตามเหมือนกันนะฮะนัดล่าสุดนะอ่าเป็นทางด้านของคริสวูดนะครับกดไปนะครับก่อนแล้วก็ไปอ่าซิเมนโยนะครับบอร์นมัธนะครับก็ตามตีเสมอนะครับก็ในหน้าเป้าเหมือนกันก็ต้องลุ้นดูครับว่าวันนี้จะจัดทัพยังไงนัดล่าสุดไป สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับช่วงนี้พรีเมียร์ลีกฮิต สี่ สอง สาม หนึ่ง นะไม่เหมือน สี่ สาม สาม ละนะครับ ก็ฟอร์มของนิวคาสเซิลครับเอาชนะไป หนึ่งศูนย์ ครับเซาท์แฮมป์ตันหืดจับเหมือนกันนะฮะฟาเบียนชาโดนใบแดงแต่ไก่โหครับแต่ก็สามารถพลิกสถานการณ์ได้เหมือนกันนะเซาท์แฮมป์ตันตกที่นั่งลำบากเหมือนกันนะเมื่อวานก็แพ้คาบ้านเหมือนกันนะครับขึ้นมาก็นะครับเป็นสิงห์พยองอยู่ลีกล่างนะครับเป็นนักบุญอยู่ลีกล่างขึ้นมานะครับเป็นนักดับเลยทีเดียวนะครับวันนี้นิวคาสเซิลบุกมาต่อเสมอครบครึ่งครับก็เป็นบอลสามหน้านะนะครับในบ้านอาจจะดูดีก็ได้เหมือนซีซั่นที่แล้วหรือเปล่าสำหรับบอลหมัดนะครับส่วนนิวคาสเซิลถึงจะโดนใบแดงก็ยิงประตูได้ยังคงแสดงให้เห็นว่าประสิทธิภาพของนักเตะเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนเหมือนกันครับสำหรับนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลมีจาคอบเมอร์ฟี่อีชาร์กกอร์ดอนนะครับกอร์ดอนในลิเวอร์พูลจะเอาแน่ๆครับแทนซาร่านะฮะก็ต้องลุ้นดูฮะแล้วก็กิมาไรท์นะครับโจริงตันลองซาฟก็เป็นชุดหลักจากปีที่แล้วทั้งหมดนะครับวันนี้ฟาเบียนชาโดนใบแดงไปก็เป็นคราฟนะฮะมาทำหน้าที่แทนนะครับแดนเบิร์นครับเลวาเมนโตนะครับอ่าฮอนี่นะครับเลวิสฮอลแล้วก็นิกโป๊ผู้รักษาประตูนิวคาสเซิลก็ยังคงแลดูมีเกมลุกที่จัดจ้านอยู่แล้ว นะครับส่วนบอร์นมัธเนี่ยเสียทางด้านของ อ่า นะครับโซเลนเก้ไปนะครับสตาร์ปีแล้วโซเลนเก้กดไปยี่สิบประตูได้มั้งนะครับกดไปเยอะนะครับแต่ปีนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องในเกมลุกอยู่นิดนึงนะครับเป็นซิเมนโยจัสตินไคเวิร์ดซินิสรานะครับทาวเวอร์เนียนี่นะครับตัวหลักตัวเดิมทั้งหมดเลยเหมือนกันนะครับสำหรับในแดนหน้านะดังนั้นนะครับก็ต้องลุ้นดูว่านัดล่าสุดก็ยังโดนยิงอ่ะโดนฟอเรสต์ยิงนะครับบอลหมัดก็ยังคงมีปัญหาเรื่องในเกมหลังดังนั้นบอลสามหน้าวันนี้ผมอิงด้วย คุณภาพนักเตะแล้วกันนะผมคิดว่านิวคาสเซิลน่าจะดูดีกว่านะ นะครับก็เนี่ยครับฟาเบียนชาโดนใบแดงนะครับโทนารี่เราอาจจะเห็นเขากลับมาเหมือนกันนะครับดังนั้นคู่นี้ผมเลือกเชียร์ที่นิวคาสเซิลนี้ยังคงมีเกมผมคิดว่าเกมรุกดุดันกว่านะครับฟันธงที่นิวคาสเซิลครับ คู่ถัดไปนะครับเป็นทางด้านของบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างครับโวล์ฟบวร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเยิร์นนะครับโวล์ฟบวร์กปีที่แล้วจบอันดับที่สิบสองครับไม่ค่อยหวือหวานะส่วนบาเยิร์นมิวนิกจบอันดับที่สามเลยนะครับเกมนี้เป็นเกมแรกของทั้งคู่เช่นเดียวกันหลังจากเมื่อวานเนี่ยนะครับสตุตการ์ดก็แพ้ไปด้วยโอ้โหนะครับผิดคาดเหมือนกันนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ของผมเข้าเต็มนะครับฟาดเรียบเลยทีเดียวแล้ววันนี้มาดูบาเยิร์นว่าจะโชว์ผลงานได้ดีหรือเปล่านะครับก็สิบนัดหลังเป็นบาเยิร์นทั้งหมดแหละฮะแต่ว่าในแง่ของการทำเงินเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับเกมเยือนของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยสอง หนึ่ง สี่ สองนะครับเสมอมีอยู่เกมเดียวครับย้อนกลับไปเมื่อปีสองพันยี่สิบสองแค่นั้นเองนะภาพรวมแล้วบาเยิร์นมิวนิกก็ยังคงดูดีกว่านะครับ ฟอร์มของโวล์ฟบวร์กเพิ่งเอาชนะบอลถ้วยมา หนึ่งศูนย์ แค่นั้นเองครับเกม pre-season มีชนะอ่าแค่ทางด้านของลิวแค่นั้นเอง นอกนั้นไม่ได้ดีเลยนะครับยังคงต้องหา moment ของทีมอยู่นะปีที่แล้วหล่นตุ๊บไปท้ายตารางเหมือนกันนะอันตรายเกือบดับเหมือนกันนะฮะสำหรับโวล์ฟบวร์กส่วนบาเยิร์นมิวนิกครับ บอลถ้วยเอาชนะมา สี่ศูนย์ แล้วก็มีไปกระชับมิตรกับการ์ดฮอปเปอร์มานะครับอ่านะฮะต้องเค้นฟอร์มกันนิดนึงเหมือนกันสำหรับนะครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับวันนี้บุกมาต่อหนึ่งลูกผมว่าเป็นปกตินะครับดังนั้นหนึ่งเม็ดเนี่ยอาจจะมีให้เห็นอยู่แล้วสำหรับทีมเยือนนะครับแล้วก็น่าจะ บอลหน้าเดียวแหละครับสำหรับวันนี้นะอย่างแฮร์รี่เคนนะฮะจามามูเซราจีนาบี้นะครับตัวหลักทั้งหมดจากปีที่แล้วเลยนะครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกไม่เปลี่ยนเลยแทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางด้านของโวล์ฟบวร์กนะครับอ่านี่นะครับโจนัสไวนะก็ต้องพึ่งตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยอย่างเมเจอร์วิมเมอร์นะครับอาร์โนเจอร์ฮาสนะครับ อ่ากามินสกี้นี่นะครับบาคูนะครับก็เกมลุกยังคงแลดูมีปัญหาจริงๆครับดังนั้นเล่นเน้นรับอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ถ้ารับอะรับถึงห้าตัวนะครับดังนั้นเปิดเกมรับไว้อย่างนี้ก็รอบาเยิร์นเฉือนนะครับผมคิดว่าจามานมูเซล่าเนี่ยน่าจะต้องนักสักหนึ่งเมตรอะนะดังนั้นคู่นี้ผมว่าบอลหน้าเดียวอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิกแหละฮะอยู่ที่ว่าจะก้าวผ่านเรื่องของราคาจะยิงทะลุหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าขาดนะ สี่ศูนย์ น่าจะมีเห็นกันสำหรับเกมนี้ฟันธงที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับเกมลุกก็ยังคงดูดีกว่าครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเพื่อนๆเห็นกันอยู่แล้วนะครับเกมในริมเส้นของเซจินาบี้รวมถึงจามานมูเซล่าเนี่ยก็ยังคงโดดเด่นนะครับ คู่ถัดไปนะครับเป็นทางด้านของเรอัลมาดริดเจอกับบายาโดลิดนะฮะมาดริดนัดแรกสะดุดเสมอมานะครับเป็นการสตาร์ทที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เหมือนกันส่วนบายาโดลิดชนะมานะครับทั้งคู่เจอกันเนี่ยในซีซั่นก่อนนู้นนะฮะไม่ใช่ซีซั่นที่ผ่านมานะซีซั่นก่อนนะครับสองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสามเนี่ย สกอร์รวมถึง แปดศูนย์ นะครับบอลหน้าเดียวแล้วฮะสถิติทั้งหมดอยู่ที่เรอัลมาดริดนะครับผลชนะนะและทั้งในแง่ของการทำเงินด้วยนะครับเรอัลมาดริดเพิ่งเสมอมายอร์ก้ามานะครับเล่นเอาซะหืดจับโอ้โหนะครับเหนื่อยเลยนะฮะมันอยู่ดีๆก็ drop ๆไปเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของเรอัลบายาโดลิดเนี่ยนะครับเอาชนะน้องใหม่อย่างนกแก้วเอสปันยอนมาได้ หนึ่งศูนย์ นะครับก็ต้องลุ้นกันดูว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบายาโดลิดก็เลื่อนชั้นขึ้นมาหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะใช่ นะครับวันนี้ต่อถึงในบ้านเนี่ยสองลูกควบครับอ่ะนะครับก็ได้ที่รับเท้ากันแล้วครับถ้าต่อกันแบบนี้สำหรับเรอัล มาดริดบอลหน้าเดียวอย่างแน่นอนฮะความพร้อมวันนี้อาจจะเสียจูดเบลลิงแฮมนะที่ต้องเช็คฟิตกันหน่อยครับเฟอร์รานเมนดี้โดนแบนนะครับดาวิดอาราบ้านำเข้าทีมมาก็ต้องลุ้นดูกันเหมือนกัน นะครับก็เป็นเวนิสจูเนียร์เอ็มบัปเบ้โรดิโก้ครับที่จะทำหน้าที่แทนครับเกมในแดนกลางเป็นลูก้าโมดิชเวอร์บาเด้แล้วก็ชัวเมนดี้ นะครับส่วนตัวอื่นแผงหลังก็มิลิเตาลูดิเกอร์นะฮะส่วนบายาโดริดนะครับซอร่านะครับโคมัสนะครับเพเรสนะครับตัวความหวังนะเมโรโมโรนะครับเอนเดยี่นี่นะฮะเกมวิงแบ็กค่อนข้างที่จะดีนะแต่ว่าเกมในวันนี้มาเจอกับของแข็งอย่างเรอัล มาดริดผมกลัวในเรื่องของราคาเนี่ยนะครับแต่ว่ามันต่อเยอะจริงๆอ่ะ ก็น่าจะยำใหญ่ครับคีแลนเอ็มบัปเบ้ต้องรับเท้าแล้วฮะงานนี้นะบอลหน้าเดียวอีกแล้วนะครับบอลหน้าลุ้นที่ว่าจะยิงเพิ่มกี่ลูกแค่นั้นเองนะครับดังนั้นบอลหน้านี้ผมคิดว่าเลือกอยู่หน้าต่อก็ยังคงแลดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะฮะเกมลุกอย่างเอ็มบัปเบ้นะครับอาจจะดู drop ๆไปในนัดล่าสุดนะแต่นัดนี้ก็ต้องเรียกฟอร์มนะฮะนะครับอ่าแล้วก็เวนิสจูเนียร์ไม่ต้องพูดถึงครับตัวนี้คุณภาพจัดจ้านอยู่แล้วรวมถึงโรดิโก้โอ้โหได้ เจ็ดจุดเก้า เลยนะก็ต้องลุ้นดูครับว่าวันนี้จะยิงทะลุหรือเปล่าแค่นั้นเองดังนั้นเลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านแล้วกันนะครับฟันธงฮะ อีกคู่หนึ่งครับส่งท้ายด้วยกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฮะนาโปลีเจอกับโบโลญานะครับนาโปลีที่ทีมค่อนข้างไปแล้วนะครับไปแล้วผมคิดว่าไปแล้วจริงๆนะครับทั้งทั้งที่ตัวก็ดีนะแต่ว่าออกทะเลไปไกลแล้วนะครับส่วนโบโลญาครับนัดล่าสุดเสมอมาเหมือนกันปีนี้อาจจะพลิกนรกเยอะนะสำหรับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับในการเปิดซีซั่น นะเกมนี้เป็นเกมที่สองของทั้งคู่ครับ ทั้งคู่เจอกันในนัดที่ในซีซั่นที่ผ่านมาเป็นโบโลญาทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะไปหนึ่งเกมในเกมเยือนด้วยนะครับแล้วก็แต่ภาพรวมแล้วในอดีตนาโปลีอาจจะแลดูดีกว่านะนะครับโบโลญาเสียนักเตะไปหลายตัวเหมือนกันเนี่ยต้องมาลุ้นดูว่า นะครับนักเตะที่เข้ามาในฤดูกาลนี้ในระยะยาวเนี่ยจะทดแทนได้หรือเปล่านะครับฟอร์มของนาโปลีเพิ่งแพ้ทางด้านของเวโรนามานะครับอ่ะไปกันหมดแล้วฮะสำหรับนาโปลีนะบอลถ้วยยันเสมอน้องๆอ่ะนะครับทีมจากลีกล่างอ่ะโอ้โหปวดหัวครับแลดูมีปัญหาจริงๆครับสำหรับนาโปลีนะนะครับส่วนทางด้านโบโลญาเสมออูดิเนเซ่มา หนึ่งหนึ่ง นะครับก็ต้องลุ้นดูเหมือนกันฮะเน้นไป ไม่แพ้นะครับเออเกมในวันนี้ไม่แพ้เหมือนกันครับราคาที่ออกมานาโปลียังต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับอืมน่าน่าเหมือนกันนะนาโปลีครับนำทีมโดยคาราชิเรียฮะที่ลิเวอร์พูลตอนนี้สนใจเหมือนกันสำหรับตัวนี้นะครับลาสปาโดรีครับโปริตาโน่เนี่ยฮะตัวหลักทั้งหมดนะนะเกียซ่านะครับโรบอสกาสเปนิโซรา นะครับก็อยู่ดีๆทีมก็พังไปเลยนะครับผมว่าปัญหาภายในเนี่ยศึกในเนี่ยมันยากกว่าศึกนอก นะครับจะดับข้างในยังไงไปลุ้นเอาเหมือนกันนะครับส่วนโบโลญา นะครับเสียหลายตัวไปนะแต่ยังคงอยู่อย่างนะครับเอนโดยี่รวมถึงออสโตรินียังคงช่วยทีมอยู่คาสโตรนะครับฟาเบียนนะครับเสียแผงหลังให้ทางด้านของอาร์เซนอลเป็นหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เสียเซิร์กซี่นะให้แมนยูด้วยนะครับในเนี่ยครับตำแหน่งฟอร์ไนเหมือนกันดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างที่จะสูสีครับและโมเมนตัมของนาโปลีเนี่ยมันแลดูมีปัญหาจริงๆนะครับหลายๆตัวโอ้โหดูมีปัญหานะครับอ่า เลวิสเฟอร์กูสันด้วยนะอืมแต่ว่านาโปลีถึงไม่มีนักเตะบาดเจ็บมันผมว่าเชียร์นาโปลีไม่ลงอ่ะนาทีนี้นะครับโอกาสจบเสมอเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวฮะเพื่อนๆคิดว่าไงลองคอมเมนต์กันมานิดนึง นะครับลองคอมเมนต์อ่ามากันนะครับสำหรับอ่า ช่วงเวลานี้นะครับก็ลุ้นดู ว่าทางด้านของโบโลญาจะต่อกรได้ดีหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะจบที่ผลเสมอนะแล้วเผื่อโบโลญาพลิกชนะด้วยนะครับฟันธงฮะ ดังนั้นทีมที่นั่งทุนของช่องเราวันนี้นะครับลิเวอร์พูลวูฟนิวคาสเซิลบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็เรอัล มาดริดโบโลญานะครับฝากไว้ด้วย <coughs> สำหรับช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเราทั้งหมดภายในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวรวมถึงมุมมองของต่างประเทศนะครับว่าเขามองเกมนั้นว่ายังไงครับเราเลือกไปที่คู่ลิเวอร์พูลนะ นะครับส่วนใครที่ติดตามอื่นๆสามารถ search ไปได้ใน Google นะครับเยอะแยะเลยถ้าใครที่อยากชอบหาข้อมูลหรือว่าใครที่ไม่ชอบหาก็มาฟังข้อมูลที่เรานะครับหรือใครที่อยากฝากตัวไหนก็พิมพ์กันมานะครับหวังว่าวันนี้จะร่ำร่ำรวยรวยเฮงเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe หวังว่าเราไป หนึ่งหมื่น วิวนะครับสวัสดีครับผม